ร่วมรายการเฉลี่ยผ่อนได้เพียงเดือนละ 1,330 บาทเท่านั้น สั่งซื้อสินค้าและสอบถามเพิ่มเติม โทร 02 000 4444 ช็อปทันทีส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทาง ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหล่นหล่นหล่น
มีพี่ที่ทำงานนะคะเขาแนะนำมาเขาบอกว่า
แป๊บขี้เกียจแกะไลฟ์แป๊บเดียวไลฟ์แป๊บเดียว ขอเพียง100 คนนะครับ เอาวันนี้ เดี๋ยว100 คนค่อยคุยดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับคชสาร เขาเงินแสดงว่าช้างเขาเงินนะน่าจะเขาทอง <laughs> สวัสดีครับท่านมหาศักดิ์วัดมหาศักดิ์ปรานะฮะท่านมหาศักดิ์นี่ท่านอยู่ที่วัดหลวงพ่อพัดนะท่านเป็น อยู่ที่วัดใหม่พัฒนารามวัดหลวงพ่อพัดนะผมเคยนำพระเครื่องไปปลุกเสกนะครับท่านก็ ดูแลให้เป็นอย่างดีนะณวันนั้นงานพุทธาภิเษกนี่ เป็นงานใหญ่งานใหญ่โหเกจิมาร่วมกันเยอะเยอะมากวันนั้นผมยังมีถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเอาไว้ นะครับ ไม่ได้ไลฟ์หลายวันนะครับ เอางี้เอาด่วนเลยนะครับ นี่ครับ หลายวันนี้เนี่ยไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับเกิดอะไรขึ้นมาอีกหนึ่งรอบ มีคนเนี่ย inbox มาขอซื้อเหรียญพระทบทูลเกล้าผมเนี่ยหลายคนมากนะครับหรือว่าราคาข้างนอกมันขยับขึ้นผมก็ไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะเหรียญทูลเกล้าเนี่ย นะผมมีทั้งต่อโค้ดไม่ต่อโค้ดนะครับ มีคนขอ inbox ขอมาซื้อแม้กระทั่งเป็นอยู่ที่8 ริ้วก็มีนะเป็นท่านเป็นพระเป็น พระนะฮะแล้วก็มีหลายคนขอแบ่งผมมาจำนวนหลายคนนะหลายคนนะแต่ว่า ผมบอกตรงนะผมขี้เกียจไปหยิบอะเพราะว่าพระมันบางทีมันอยู่ ในเซฟแล้วผมไม่ได้หยิบออกมาแต่เผอิญนะอันนี้คือเรื่องจริงนะไม่ได้โกหกนะครับเพอมันมีอยู่3 เหรียญนะมีอยู่3 เหรียญเดี๋ยวนี้เอามาแบ่งเลย นะมีอยู่3 เหรียญนะเป็นเหรียญสวยทุกเหรียญนะเหรียญที่ผมคัดเอาไว้นะครับคัดเอาไว้แต่ก่อนนะครับผมจริงๆผมจะเก็บไว้ไปเลี่ยมทองนี่แหละ นะแต่ว่าคืออยู่ในตู้มันยังมี เป็นร้อยเหรียญนะ มีเป็นร้อยเหรียญนะครับแต่ว่า ตรงนี้มันอยู่ข้างนอกเนี่ยมันอยู่ ข้างนอกเนี่ยผมหยิบมาเนี่ย ตัวหนังสือที่เขียนเอาไว้ไม่ต่อโค้ดนะมันหลุดไปหมดแล้วเนี่ย นะเป็นเหรียญสวยทุกเหรียญนะที่ผมคัดเอาไว้นะครับนะเหรียญจมูกสวยเว้งเลยนะ ทุกเหรียญนะครับทุกเหรียญมีอยู่3 เหรียญนะครับ3 เหรียญเอาง่ายๆเลยผมขี้เกียจเสียเวลานะเสีย นะใครเอาก็เอาไม่เอาไม่เป็นไรนะ ตอนเนี้ยผมคิดว่าปัจจุบันราคามันน่าจะไปแล้วนะครับน่าจะไปแล้วนะครับ น่าจะไปเพราะเหรียญรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีประสบการณ์เยอะมากนะครับทูลเกล้าเนี่ยนะเหรียญต่อโค้ดนี่อันนึงก็ร่วมๆ 20,000 นะครับต่อโค้ดตัวทอตัวอะไรตัวหน้าก็ผมเคยขายไป16,000 17,000ก็เคยขายไปนะครับไม่ให้เลือกด้วยนะตอนนั้นแต่อันนี้ผมคัดเอาไว้เลยนะครับผมคัดเอาไว้นะจัดว่าสวยอะนะครับ จริงๆตั้งใจเอาไปเลี่ยมนะดูในจมูกได้โด่งฟิลกันนะครับผมเอาเหรียญละ12,000นะผมให้แค่3เหรียญเท่านั้นนะครับ เหรียญละ12,000นะใครเอา inbox มาเลยนะครับ inbox มานะครับแค่3เหรียญเท่านั้นนะครับ นะ3เหรียญผมให้แค่นี้นะครับเพราะว่าถ้าเอามันต้องไปหยิบใหม่มันผมขี้เกียจเปิดตู้นะครับพอดีสาบานได้ไม่โกหกนะนี่มันอยู่นอก เรียกว่าอยู่นอกถุง เหรียญทูลเกล้าอ่ะผมก็เลยหยิบออกมานะถ้าอยู่ในเหรียญทูลเกล้าถุงผมต้องไปรื้อที่ผมเคยให้เพื่อนๆดูอ่ะนะ ที่ผมเคยให้เพื่อนๆดูอ่ะนะ อันนี้ผมเคยขายไปเหรียญละ11,000เมื่อหลายเดือนก่อนนู้นนะ11,000 11,000เหลือหมื่นถ้วนอะไรเงี้ยจาก 8,000 ก็ขึ้นมาเรื่อยนะครับเพราะว่าเหรียญนี้มีแต่ขึ้นนะไม่มีลงนะครับ ไม่มีลงนะครับราคาลงนี่เป็นไปไม่ได้นะเป็นเหรียญยอดประสบการณ์ นะครับ ก็เหรียญละ 12,000 บาทนะใครเอาก็ inbox มาแล้วกันนะครับแบ่งให้แค่3เหรียญนะครับนะ แบ่งให้3เหรียญเท่านั้นนะครับ3เหรียญ นะครับโอเคตามนี้นะครับเอาไลฟ์สดกันแค่สั้นๆพอ นะพอดีเดี๋ยวจะทำธุระด้วย นะครับใคร inbox มาก่อน ใครเข้ามาก่อนได้ก่อนนะครับแบ่งแค่3เหรียญเท่านั้นนะครับนะแค่นั้นโอเคนะครับสวัสดีครับ